ถึกถึกถึกโดนถือโอ้ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยโดนโดนโดน โอ้ย
โอ้ไปโอ้โห
โอ้ ย โอ้ถือหาง
เทือกเทือกเทือก
โอ้โดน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 
โอ้โดนครับโดน
โดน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 
โดนครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้โอ้โอ้
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาคือยิงไก่โอ้ตัวนี้ยิงไก่ครับ โอเค
มา
อ่า
ได้สี่สิบสามนาที เกียร์กี่เกียร์
เฮ้ย
ถึกถึกถึกโดนโดน
เฮ้ยโดนโดนโดน
โดนโดน โดน
โดนเปล่า
โดน
โดนชัวร์
โดนครับโดน
เฮ้ยเฮ้ยโดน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 
โดนครับโดนโดน
ดีกว่านะ ตะว่ากันกบเลยสั
โดนโดนโดน โดนโดน โดนครับโดนถืออู้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
อู้ไปโอ้โหแรงเลยครับแรงเลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย แรงครับแรง นี่
อุ้ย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 
โอ้เดี๋ยวหลุดมือเดี๋ยว
โอ้เข่าต่อเด้อ
ตะคอบ่ลูก
มันรู้ตัวใหญ่อยู่ ตาย ออกมาก่อนออกมาก่อนเข้าต่อ
เพราะ ตัวใหญ่ด้วยนี่คิดว่า
ไง
สู่แห้งลูกดอกได้นะ
แห้ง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 สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย นี่ของพันหลักนี่ของพันหลัก
มันที่เข้าไปพันหลักเด้อ ในโลกน้ำเด้
โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โห
ตัวโคตรใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่
มาแล้วมาแล้ว
เชือกมันนี่หรอกพี่
มาแล้ว
มันครับ
อุ้ย ใหญ่อยู่
แล้วกินกับ
พอด
เออปลานิน แล้วกินกับตัว
อู้ถือหาง
โอ้ขอได้อยู่ เออ กูถึงที่ไหนนั่น
โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขึ้นไหม สอง
โอ้ย
อืมว่า
นินใหญ่ครับนินใหญ่ครับ
มันก็แห่บ่ เบิ่งบดบดมันถึง
โอ้โหทะลุครับตัวนี้
อืม เออใช่
ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ
โคตรแจ๋วอ่ะ
เออ
โอ้โหตัวใหญ่มากอุ้ยอุ้ยลุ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 
โอ้โห นินใหญ่นินใหญ่
นี่ปืนตัวนี้
มีกี่ทรง
มีสองทรงนะครับผมมีกำคอกับมือสอด
สองทรง
ตัวนี้เลย
เอ๊ะตัวหนึ่ง
กำคอกับมือสอด
ทะลุครับยางหนึ่งเส้น แก้วหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีเก็บเงิน
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ เงียนถือเลยล่ะนี่เถือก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 
โอ้ยโดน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 
โอ้โดนครับโดน
โดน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 
โดนครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ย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 
เอาเยอะเอาเยอะ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาคือยิงไก่โอ้ดอกนี้ยิงไก่ครับ มีเหอะปลาต่างทั้ง
บ่ นี่หน่อยๆ ไอ้พุ่นบ่
ครับ ขอบคุณ
แปลงสนบาน
โอ้ยนี่นะ โอ้โหโดนแล้วท่านผู้ชม
โดนโดน
แม่งยิงอย่างไกลนู่น <laughs> สิบกว่าเมตรครับ สิบหรือยี่สิบวะ
ยี่สิบ
ประมาณนั้นน่ะ
ลงจากภูด้วย
โอ้โห
มันเป็นเนิน
โอ้โห
เป็นเนิน
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
พันไปหมดเลย ขาดแล้วขาดแล้วขาด สุดยอดครับ ตัวนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทโอ้ ใหญ่อยู่นิดนิด
โอ
เอ้อก็ใหญ่อยู่นะ
ใครเนี่ยอยู่
โอเค
มา
โอ้โห ยิงอย่างไกลท่านผู้ชม อ่ะตัวที่สอง
อืม
ตัวนี้เป็นทรงยกยิง ที เค Gunner ครับผม
โอ้โห
นะสุดยอดจริงๆใช่ยิงไกลได้นู่นประมาณ
อันนี้ทรงกำคอเนาะ
สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับไกลมากนะครับตัวนี้
โคตรไกลอ่ะ
อีกตัวหนึ่ง
สองแต้ม
อืม
สองแต้มครับผม
เอาตัวนี้ขึ้นมาดูหน่อย
สุดจริงๆสองตัวครับ
โอ้ได้สองตัวเลยวันนี้ สุดยอด
ครับแก้วครับ
สุดมาก
ที เค Gunner หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ส่งฟรี
ฟรี มีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลย
ไม่ต้องโอนครับรอจ่ายหน้าบ้านเลยจัดไป
แจ๋ว วู้